คนสิไปสิมา หรือว่าคนทางไกล ญาติทางไกลมาหา ตะกี้บ่มีโทรศัพท์ บ่มีโทรเลขเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเบิ่งหม้อข้าว มื้อใดลุกขึ้นนึ่งข้าวปึ๊บ พี่น้อง จะเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ ไฟลามก้นหม้อนึ่งจั่งซี้ แดงๆ จั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิจับจุดว่า อู้ สิมีคนทางไกลมาหาตั๊วนี่ คันแดงหลาย แดงใหญ่ เป็นเปิ้นใหญ่ก็สิแบบว่าคนที่ไกลไปนาน ตะกี้เนาะ ผู้เฒ่า แม่ยายทอนนะ ลูกเต้าไปเฮ็ดงาน ตะกี้แฮ่งมันไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ เนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวมื้อดีวันดีนี่ ถ้าเห็นอันนี้มานี่ แดงมาจั่งซี้ อู้ ลูกกูสิคืนมาบ่น้อ ลาวว่า นี่ เพิ่นก็เลยเบิ่งหม้อนี่ว่าสิมีผู้มาหา คันไฟลามก้นหม้อจั่งซี้พี่น้อง ว่าเป็นไฟอันนั้นเด้อ ไฟแบบนี้พี่น้องนี่เห็นบ่ จะมีญาติทางไกลมาหา เพิ่นก็จับทางได้เด้ อันนี้ก็เชื่อถือได้เด้พี่น้อง บ่มีโทรเลขเนาะ ตะกี้บ่มีแต่โทรเลข บ่มีโทรศัพท์จั่งซี้ เบิ่งจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ย สิมีผู้ใดเนาะมาหาพี่น้อง สิมาเยี่ยมมายามทางไกล มายามตั๊วนี่แหม แบบมาแบบไม่ได้นัดหมาย เห็นบ่นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพราะว่าหยังพี่น้อง ยายทอนสิจังหันเฮือน จังหันเฮือนมื้ออื่น เห็นบ่พี่น้อง บ่เป็นตาเชื่อก็เหลือเชื่อเด้ ก็คือจะมีญาติมาเยี่ยมมาหา มาแต่ทางไกลนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเด้ แต่มันคือบางทีมันก็คือเพิ่นว่านะ ยายทอนก็เลยเอามาสู่เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่หั่นนะ บ้านจะมีบุญค่ะพี่น้อง บ้านจะเป็นบุญก็สิมีญาติทางไกล พี่น้องทางไกล มาเยี่ยมมาเฮ็ดบุญนำ เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่